ความเคลื่อนไหวของศึกสีกากี
ครับ
ไม่จบ
โอ้เรื่องยาวทีเดียวครับ
ใช่ค่ะบิ๊กโจ๊กนะคะวันนี้ไปร้องปปชนะคะให้เอาผิดบิ๊กต่ายค่ะแล้วก็ตำรวจยศนายพลอีก2คนนะคะปฏิบัติหน้าที่นะคะโดยมิชอบตามมาตรา157ค่ะเรียกได้ว่างานนี้ไม่จบง่ายถ้าคุณผู้ชมจำได้นะคะก่อนหน้านี้เคยฟ้องไปแล้วแล้วก็เหมือนกับถอนฟ้องอ่ะอันนี้ก็ฟ้องอีกทีค่ะนอกจากนี้นะคะก็มีกรณีนะคะบอกว่าที่มาฟ้องเนี่ยเพราะว่าคำสั่งให้ออกจากราชการเนี่ยไม่ชอบแล้วก็ยังบอกด้วยนะคะบิ๊กโจ๊กบอกแบบนี้ค่ะถ้าเรื่องนี้เกี่ยวพันไปถึงนายกรัฐมนตรีนะแล้วพบว่านายกรัฐมนตรีไม่ปฏิบัติตามกฎหมายก็จะดำเนินการฟ้องร้องด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ ครับ ครับก็วันนี้นะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลนะครับหรือบิ๊กโจ๊กนะครับอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับมีการเดินทางนะครับมายื่นหนังสือร้องเรียนต่อคณะกรรมการปปช.ให้ทำการตรวจสอบครับกรณีการใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบตามมาตรา 157 ของนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ 3 นายครับซึ่งประกอบไปด้วยพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรอดีตรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับพลตำรวจโทอภิชาติสุริปัญญานะครับรองผู้บัญชาการสำนักงานกฎหมายและคดีและพลตำรวจตรีอภิสารว่าจีนนะครับผู้บังคับการกองวินัยจากกรณีที่นายตำรวจทั้ง3คนนะครับมีความเห็นให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ออกจากราชการไว้ก่อนซึ่งต่อมาครับทางคณะกรรมการกฤษฎีกาตีความว่าคำสั่งดังกล่าวมิชอบด้วยกฎหมายและหลังจากกฤษฎีกาตีความแล้วนะครับกลับไม่มีการแก้ไขเพิกถอนคำสั่งดังกล่าวแต่อย่างใดบิ๊กโจ๊กระบุครับวันนี้ได้มายื่นคำร้องกล่าวหาอดีตรักษาการผบ.ตร.กับผู้บัญชาการสำนักงานคดีและกฎหมายและผู้บังคับการกองวินัยในข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตรา 157 ซึ่งเป็นการใช้สิทธิตามกฎหมายปกติเมื่อไม่ได้รับความเป็นธรรมซึ่งกฎหมายได้ให้ทางเลือกไว้2ทางครับคือ 1 การฟ้องร้องดำเนินคดีตามกฎหมายหรือ2นะครับร้องเรียนปปช.ซึ่งตนเนี่ยก็ขอเลือกใช้ทางเลือกร้องปปช.จากกรณีเซ็นสั่งการเซ็นคำสั่งนะครับให้ตนเนี่ยออกจากราชการไว้ก่อนและไม่ยอมแก้ไขคำสั่งให้ถูกต้องตามความเห็นของกฤษฎีกาซึ่งตีความไปแล้วว่าคำสั่งดังกล่าวเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมายแต่กลับไปหลงเชื่อคนยุยงของคนอื่นนะฮะทั้งที่นายกรัฐมนตรีได้ทำหนังสือส่งตนกลับมาปฏิบัติหน้าที่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วนะครับเมื่อวันที่ 18 เมษายนโดยข้อความระบุนะครับว่าด้วยสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบวินัยร้ายแรงไปแล้วดังนั้นจึงต้องมีความเห็นของคณะกรรมการชุดดังกล่าวเสียก่อนแต่ในกรณีนี้ครับอดีตรักษาการผบ.ตร.เนี่ยกลับออกคำสั่งให้ตนออกจากราชการในวันที่นายกรัฐมนตรีส่งตัวกลับมาครับ
บิ๊กโจ๊กนะคะยังได้กล่าวอีกว่าอดีตรักษาราชการแทนผบ.ตร.เนี่ยเขาเร่งรีบดำเนินการเกินไปเพราะดันไปเชื่อตำรวจบางนายและกตร.บางคนที่ไม่อ่านพระราชบัญญัติตำรวจฉบับใหม่พ.ศ.
2565 ให้แจ่มแจ้งค่ะการกระทำที่เร่งรีบจนเกินไปจึงกระทบสิทธิ์ของตนและก็ไม่ตรงกับพรบตำรวจฉบับใหม่ด้วยดังนั้นค่ะบิ๊กโจ๊กจึงต้องดำเนินการตามสิทธิ์ต่อสู้ตามขั้นตอนตามกรอบกฎหมายที่กำหนดไว้ไม่ใช่แค่รักษาราชการแทนผบ.ตร.เท่านั้นแม้นายกรัฐมนตรีหากไม่ปฏิบัติตามกฎหมายตนก็ต้องใช้สิทธิ์ในการฟ้องร้องดำเนินคดีเช่นกันค่ะซึ่งการออกมาพูดลักษณะนี้บิ๊กโจ๊กบอกนะคะไม่ได้ข่มขู่นะไม่ได้ข่มขู่นายกรัฐมนตรีแต่อย่างใดแค่เตือนเท่านั้นแล้วก็ไม่ได้กลัวว่านายกจะโกรธเคืองนะเพราะตนเนี่ยพูดไปตามกฎหมายเมื่อไม่ถูกต้องก็ต้องว่ากันไปส่วนตัวไม่ได้มีการโกรธเคืองบุคคลหรือนายเศรษฐาทวีสินแต่ถ้านายเศรษฐาซึ่งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไม่ปฏิบัติตามขั้นตอนของกฎหมายตนก็พร้อมที่จะมีการฟ้องร้องนายกแต่เป็นการฟ้องตำแหน่งนายกนะไม่ได้ฟ้องตัวบุคคลค่ะบิ๊กโจ๊กบอกอีกนะคะว่าหากได้รับการเยียวยามีคำสั่งเพิกถอนคำสั่งดังกล่าวแล้วกลับไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกครั้งก็พร้อมนะคะที่จะทุกปัญหาก็จะจบค่ะจะไม่มีการไล่ล่าสางแค้นใครอย่างแน่นอนส่วนกรณีที่หลายคนออกมาระบุว่านายวิษณุเครืองามที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีออกมาช่วยเหลือบิ๊กโจ๊กให้กลับเข้ารับราชการในตำแหน่งสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นบิ๊กโจ๊กบอกว่าค่ะนายวิษณุเนี่ยไม่ได้ออกมาช่วยตนนะพูดไปตามหลักกฎหมายแล้วก็เป็นไปตามความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกาตีความเท่านั้นอย่างไรก็ตามค่ะสุดท้ายแล้วในกรณีของตนเนี่ยจุดจบของเรื่องนี้คงต้องอยู่ที่คณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมค่ะ
ครับทั้งนี้นะครับที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ครับถนนเจริญกรุงนะฮะมีการศาลครับนัดไต่สวนมูลฟ้องโจทก์คดีหมายเลขดำที่ออ่าง558 2567ครับที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับเดินทางมาเพื่อฟ้องนะครับพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาวันนี้ครับโจทก์และทนายโจทก์มีการเดินทางมาศาลทนายความจำเลยครับมียื่นคำร้องขอเลื่อนการพิจารณาคดีครับโดยอ้างว่าติดว่าความที่ศาลอื่นนะครับโดยศาลพิเคราะห์แล้วเห็นนะครับว่าทนายความจำเลยเนี่ยติดว่าการให้คดีอื่นที่นัดไว้ก่อนแล้วเพื่อให้โอกาสจำเลยต่อสู้คดีได้อย่างเต็มที่ประกอบกับโจทก์และทนายไม่คัดค้านครับจึงอนุญาตให้เลื่อนไต่สวนมูลฟ้องเป็นวันที่ 21 สิงหาคมเวลา 10 นาฬิกาครับตามที่มีวันว่างตรงกันและกำชับให้คู่ความครับเตรียมพยานพร้อมสืบในวันนัดด้วยนะครับโดยศาลจะไม่อนุญาตให้เลื่อนคดีด้วยเหตุดังกล่าวอีกต่อไปครับ
ค่ะ